สวัสดีครับ พวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่องขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะครับผมผมอินทัศน์ครับ
เป็นพระเอกในหัวใจพระเอกครับ ผมซาเล้งครับ
ถ้าไม่ได้ใช้ชื่อตัวเองในตรงนี้จะเป็นชื่อเล่นเลยดีคะ
ผมชื่ออินอินแล้วกันครับ
อินอิน
อืม
อ๋อ ผมก็เป็น
ใช่ละ
พี่พิษ
เอ้ยพี่พีทพี่พีทเออ
พิษพิษ ใช่ครับ
แล้วถ้าวันนี้อินอินกับพี่พีเนี่ยอยากมอบรางวัลให้ตัวเองจะเป็นรางวัลอะไรดี
รางวัลอะไรหรอ
ผมว่ารางวัลนี้ยังไม่มี
อ่ารางวัลอะไร
ลิเกหน้าสวยแห่งปี
อ่า
<laughs> ได้ไหม
ของผมเหรอ แดนเซอร์ดีเด่นแห่งปีครับ
แต่เฮ้ย
เราเห็นด้วยกับรางวัลเขาไหมคะว่าเขาทุกคนได้ไหม
เห็นด้วยเขาหน้าหน้าสวยมาก
ควรได้ไหม เออ
ตาสวยอะไรเงี้ย
สมของเขาผมว่าควรได้เพราะว่าเขาเป็นนักเต้นมาก
หรอคุณได้ผมเต้นหรอ
เต้นเก่งเต้นเก่งเต้นเก่ง
แล้วนี้ ในซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะจะได้เห็นนะเขาสองคนแบบเต้นแดนไหมอะไรเงี้ยเด็กเหมือนให้
เต้น
จะมี
ให้เหมือนที่ได้รางวัล
ไหม
ไหม
อ่า
จะมีไหมอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของลิเกเนี่ยมีแน่นอน
อ่า มีแน่นอนครับถ้าเป็นเรื่องการสอนรำหรืออะไรอย่างเงี้ยมีแน่นอนครับ
ใช่
ใช่ใช่
ถ้าทำผลงาน
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับซีรีส์นะครับขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะครับ เร็วๆนี้ทุกคนจะได้ดู pilot แน่นอนนะครับผมแล้วก็
ใช่ครับผม
on air ทางช่องสาม pilot เอ้ย on air ทางช่องสามนะครับผมไปปีนี้นะครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
มี spoil นิดนึงไหม
spoil ใช่ไหมครับก็เร็วๆนี้ได้ดู
spoil คุณ spoil อ่ะ
pilot แน่นอนครับ
อ่า
อื ม spoil pilot เลย โอเคครับบ๊ายบาย